นี่คืออีเมลอะ
อ้าวสวัสดีนะครับสวัสดี
เพียงแค่นี้
FC นะครับผมตอนนี้นะครับพ่อโก้ อำเภอประโคนชัยนะครับอำเภอประโคนชัย บุรีรัมย์นะครับ วันนี้อยู่กับ หัวหน้าเก่านะครับ เนี่ยตอนนี้ เป็นเซียนพระไปแล้ว นะครับหัวหน้าหนูนะครับ หัวหน้าหนูวิทยานะครับ ตอนนี้ อยู่ที่กรุพระเครื่องเลยนะครับ หัวหน้า เอาหวัดดี FC ผมหน่อยหวัดดี FC ผมหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ร้านพระมีอะไรให้แนะนำงามๆสักเหรียญไหม
โอ้มีเยอะเลยพระที่ร้านมีประมาณ3-4
มี
หมื่นองค์นะ
ตอนนี้มีองค์ไหนแบบที่เด็ดบ้างเนี่ยสวยๆบ้างไหม
จำรายละเอียดเลย
ที่จะฝากโก้สักเหรียญนะ
เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้เป็นเหรียญ เดี๋ยว มันมืดแล้วอ่านลำบากเดี๋ยวดูชัดๆดูชัดๆ วัดโพส เดี๋ยวเอาเหรียญ เจ้า
ร้านนี้เปิดมานานนะครับ
โอ้ร้านนี้เปิดมา20 ปีละ
20 ปีเลยโอ้โห
20 ปีละ20 ปีละ
แสดงว่าขั้นเทพเลยนะครับเนี่ยไม่ วันนี้นะครับพ่อโก้นะครับมีโอกาส
20ปีละ
ได้มาเยือนนะครับ
พอดี
ร้า
มันมืดจะมองลำบากหน่อย
นพระนะครับโอ้โหดูหน่อย แต่ละองค์นะครับสนใจนะครับสนใจองค์ไหนนะครับอยากชมอยากเลือกนะครับไว้ไป บูชาหรือว่าเป็นที่ระลึก หรือว่า คุ้มครองนะครับหัวจิตหัวใจ นะครับใครที่ชอบพระนะครับแวะได้นะครับที่บขส.ประโคนชัยนะครับที่บริเวณข้างบขส.ประโคนชัยนะครับ
ข้างร้านไทยฟู้ด
ตรงนี้ สุดยอดเลยนะครับแต่พ่อโก้ยังไม่รู้เรื่องสักองค์หยิบมามีแต่องค์สวยๆก็เลยอยากให้ หัวหน้าเพิ่นแนะนำ สักหน่อยหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเพิ่นกำลังดูอยู่ ว่าจะมีองค์ไหนทีเด็ดฝากพ่อโก้นะครับ <laughs> นะครับ เอามาเป็นถาดมาเป็นถาด โอ้มีองค์ไหนทีเด็ดบ้างนี่ ตกเย็นนะครับตกเย็นตกเย็นไม่เป็นไรนะครับจิบน้ำชากันเบาๆตอนนี้จิบน้ำชากันเบาๆได้นะครับ
เอาได้เหรียญหลวงพ่อคูณ
โอ้โห
เหรียญหลวงพ่อคูณปี 2536หลังเป็น พระบรมรูปรัชกาลที่5นะครับออกวัดบ้านไร่ นครราชสีมานี่หลวงพ่อคูณเป็นเหรียญแท้แน่นอนครับ
ปาด
ทองแดงกระไหลทองอาจจะมอบให้กับเสี่ยโก้ไป
พูดนะ ปาดดูครับวาสนาของพ่อโก้นะครับวันนี้มาเจอ โอ้โหได้ของดีด้วย นะครับ
เอาเลยครับที่เอามอบให้เลย
โอ้โหนะครับอย่างสวยเลยอย่างสวยเลย
หลวงพ่อคูณ
นะครับ
หลัง พระบรมรูปรัชกาลที่5ปี2536อันนี้เหรียญแท้แน่นอนครับทองแดงกระไหลทอง
นั่น ไม่ธรรมดานะครับผมไม่ธรรมดา นะครับ FC พ่อโก้หรือว่านะครับท่านผู้ชมที่มีโอกาสเข้ามาชมคลิปของพ่อโก้นะครับอย่าลืมแวะนะครับมาที่ประโคนชัย นะครับ ร้านอยู่ข้างบขส.ประโคนชัยนะครับมีให้ชมให้ดูแบบจุใจ นะครับมีให้ชมให้ดูแบบจุใจส่วนเหรียญนี้นะครับโอ้โห ให้พ่อโก้ดูใส่มือก่อน ป้า แล้วเราจะเจออีกไหมเนาะนี่เนาะแบบนี้เนาะ นะครับ โอ้โห พ่อโก้มาเจอของแท้เลย โอ้หลังด้านหลังร5นะนี่ นะครับ
ชัด
โอ้ด้านหลังร5เลย นะครับ
เดี๋ยว ถ้าไปทันเนี่ยเดี๋ยวชัดไปขี่รถรับน้องแล้ว ที่เรียน เลขอันนี้ เลขแม่บอก
โอ้โห นะครับ มี โบราณโอ้พระโบราณให้ดูแบบให้ชมแบบเยอะนะครับ มาชมได้นะครับมาชมได้นะครับ FC พ่อโก้เด้อนะครับผ่านมาแถวบขส.ประโคนชัยนะครับ หรือว่าเจอคลิปของพ่อโก้ตรงนี้ว่าชอบรูปไหนฝากมาได้ครับ ชอบองค์ไหน นะครับอยากให้พ่อโก้ทักมาถามว่าเป็นยังไงอยากเข้ามาดู นะครับ เดี๋ยวพ่อโก้พา มาดูหรือว่าแนะนำมาให้นะครับแนะนำมาได้นะครับให้เก็บไว้องค์นี้เป็นพิเศษนะครับ ขันน้ำมนต์โอ้โหขันน้ำมนต์โบราณ ขันน้ำมนต์โบราณนะครับ เนี่ยหลวงปู่วัด บ้านจานนะครับวัดบ้านจานเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ
เดี๋ยวจะให้โก้
นี่นะครับอาณาจักรของ หัวหน้า หนูนะครับวิทยานะครับ มาชมกันได้นะครับ เยอะแยะ เยอะแยะนะครับเยอะแยะโอ้โหนะครับ ใครสนใจพระเครื่องนะครับ รูปแบบไหนยังไง นะครับสนใจแวะเข้ามาหาได้ที่ข้างบขส.ประโคนชัย นะครับนะ หัวหน้าบอกแนะนำจุดนี้เลย โอ้โหเนี่ย ครับ ปางห้ามญาติไหมนี่ พระยืนนะครับ อย่าลืมนะครับมาแวะมาชม นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับ ว่าแต่แวะมาชมหัวหน้าก็ดีใจแล้วนะครับ ฝากเบอร์โทรนะครับฝากเบอร์โทรหน่อยมีใครอยากโทรหาเผื่อมีใครมี FC อยากโทรหาว่ามีองค์นั้นองค์นี้ให้ชมให้เชียร์ไหม นะครับ
091
มานะครับมีนามบัตรมาด้วยนะครับ มีนามบัตรมาด้วยนะครับ
สองนามบัตรได้ไหม
ได้หมดเลยครับหัวหน้าหนูวิทยานะครับผม เดี๋ยว นี่นะครับมากับมือ จับมากับมือ นะครับอ่านชมได้ตามนี้นะครับ ใส่ละเบอร์โทรไป อยู่ด้านหน้านู้นไม่ใช่เหรอ กล้องผมอยู่ด้านหลังนี่
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างแถวล่างแถวล่างแถวล่าง
<laughs> 091ใช่ไหม อ่านไม่ออกเหมือนกันครับ
0918299968
นั่น สนใจติดต่อมาที่ หัวหน้าหนูวิทยาได้เลยนะครับทำไมเรียกหัวหน้านะเมื่อก่อน
ดูคนเก่า
หัวหน้าหนูก็คือ หัวหน้ายุทธศาสตร์ นะพัฒนาการชุมชน จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม แต่ตอนนี้หันมาเป็นเจ้าพ่อพระเครื่อง นะครับเกษียณแล้วมาเป็นเจ้าพ่อพระเครื่องนะครับ สนใจนะครับ มาแวะมาชมได้มานั่งจิบน้ำชากับหัวหน้าก็ได้นะครับผม <laughs> ตอนเย็นๆนะครับผม เอาคลิปนี้นะครับพ่อโก้ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวพ่อโก้พาไปชมตรงไหน นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อโก้ไว้นะครับลำดวนลาวนะครับ คลิปนี้พ่อโก้ขอบคุณและสวัสดีครับ